สวัสดีค่ะ รถยนต์ Ford Everest ใหม่ เป็นรถ SUV ชั้นนำของตลาด และยังคงครบครันไปด้วยเทคโนโลยีอันชาญฉลาด ที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การขับขี่ และความปลอดภัยขั้นสูงสุด ช่วยให้ทุกคนสามารถออกไปหาประสบการณ์ และความท้าทายต่างๆ ได้ในชีวิต Ford Everest ใหม่ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ที่มีการปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มขึ้นให้ดียิ่งขึ้น และเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ มาดูกันนะคะว่า Ford Everest ใหม่มีอะไรกันบ้างค่ะ Ford Everest Titanium ค่ะ มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกใหม่ที่น่าเป็นเจ้าของมากกว่าเดิม ด้วยกระจังหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ยังมีตัวอักษรคำว่า Everest นูนที่ฝากระโปรงหน้า เพิ่มความหรูหราเพิ่มขึ้นค่ะ ด้วยกระจกมองข้างและประตูจับเป็นโครเมียม บันไดข้างนะคะ เป็นสีดำพร้อมชุดตกแต่งสีเงินค่ะ Ford Everest Titanium มาพร้อมกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ปุ่มสตาร์ทรถอัตโนมัติ และระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync 3 ที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ช่วยให้สั่งงานได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการโทรออก การเลือกเพลง หรือปรับอุณหภูมิในรถ อีกทั้งยังรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแบบ Hand Free และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นอกจากนั้น Ford Everest ทุกคันจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง สัญญาณเตือนระยะจอดพร้อมกล้องมองหลัง ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดบนทางลาดชัน และระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำด้วยค่ะ